สวัสดีครับ อยู่กันที่ YukiFix นะครับผมวันนี้ผมจะขออนุญาตนะครับ แนะนำร้านที่สาขาเชียงใหม่นะครับ ว่าอยู่ตรงไหนนั่นเองนะครับผมตรงที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือนิมมานซอยห้านั่นเองนะครับผมนิมมานซอยห้านะครับ ส่วนตัวร้านเนี่ยเราก็จะอยู่ด้านในนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมอยู่เดินอยู่ตรงบริเวณหน้าปากซอยนะครับ ด้านหลังของผมนะครับก็คือซอยห้านะครับทั้งหมดเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาเดินเข้าไปนะครับว่าร้านเราเนี่ยตั้งอยู่ตรงไหนนะครับผม ครับก็มาถึงแล้วนะครับ หน้าร้านนะครับ YukiFix นะครับผมนี่นะซอยเนี่ยประมาณสัก หนึ่งร้อยถึงสองร้อย เมตรเท่านั้นเองนะครับผมโลโก้สีส้มนะครับ เห็นชัดเจนแน่นอนนะครับผม